ปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ
ทั้งหมดเตรียมตัวกล่าวคำปฏิญาณตนพร้อมกัน ยกมือขวาชู3 นิ้วระดับหน้าอก ข้าขอสัญญาว่า
ข้าขอสัญญาว่า
ข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่ง
ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ
ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ
ศาสนา
ศาสนา
พระมหากษัตริย์
พระมหากษัตริย์
ข้อสอง
ข้อสอง
ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ
ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ
ข้อสาม
ข้อสาม
ข้าจะเป็นคนดีของสังคมตลอดไป
ข้าจะเป็นคนดีของสังคมตลอดไป
ครับอันดับต่อไปนิมนต์ฟังธรรมจากพระคุณเจ้าครับ
สาธุนมัสการค่ะ
วันนี้มีคนทันสมัยอยู่หลายคน
คนสวยคนสวย
คนทันสมัย ถามว่าทำไม เรา ทำเกี่ยวกับขยะ มันก็ต้องมีขยะบ้างใช้ได้บ้างไม่ได้บ้างก็ธรรมดาแต่ต่อไปก็จะใช้ได้ นะครับปรับกันไป เนี่ยสิ่งที่เราทำในโยมแม่ บางคนบางท่านอาจจะมองดูว่าเรียกทำธนาคารขยะไว้ทำอะไร เอาไว้หลอกคนมาวัด แล้วผลประโยชน์ที่จะได้ ต่อไปถ้าคนมามันชัดเจนแล้วเนี่ย ยังจำคำพูดผมได้ไหมผมว่า โรงเรียนทอผู้เฒ่าเราเนี่ย จะเป็นหนึ่งในการขายของยังจำได้ไหม
จำได้
เราจะเปิดร้านขายของ จะทำให้เหมือนที่ขอนแก่น เราจะเป็นนางสาวไทยโดยไม่รู้ตัวว่าคือนางสาวไทยทุกคนมาดูเรา แค่ขยะต่อไปถ้าเราพัฒนาขึ้น ถามว่าทำไม มันทำให้ เราเนี่ย ทอผู้เฒ่าเราเนี่ยยืนได้ด้วยตนเอง ทุกวันนี้ส่วนหนึ่งเราอาศัยงบประมาณจาก รัฐ นะครับเราอาศัยงบประมาณจากรัฐ ถ้าวันใดวันหนึ่ง รัฐไม่เกื้อเรา ถ้าเราไม่มีที่ยืนด้วยตัวเรา ทอผู้เฒ่าพวกเราจะทำไง กลับมาตั้งพระป่า ทำกับข้าวนี่เหรอ มันไม่เข้าท่านะใช่ป่ะ เนี่ยนะครับเนี่ยแหละวันนี้ เนี่ยสิ่งที่โยมแม่มาตั้งไว้เนี่ยถามว่าทำไมโยมแม่มีส่วนตั้ง เพราะว่า เราทุกคนผมเชื่อว่าอยู่ในนี้ประมาณ 90% หรือ 100% ด้วยซ้ำไปเป็นสมาชิกของธนาคารขยะของเราก็คือส่วน นะครับเนี่ยถือว่าเราได้ช่วยกันนะทุกคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมาอะไรไม่ได้ช่วยแม่เรามาสนุกสนานไม่ใช่ส่วนหนึ่งที่โยมแม่ช่วย เราตั้งธนาคารขยะโดยอาศัย เทศบาล ช่วยเหลือเกื้อกูลอยู่ตรงนี้ แต่เราก็กำลังจะยืนได้แล้วรู้ว่าตอนนี้มีแสนกว่าบาทมั้ง ครับ เห็นไหมครับ เรามีแสนกว่าบาท แล้วก็เป็นสมาชิกใครที่เสียก็จะได้ผมว่าครั้งแรกได้ 7,000 กว่าบาทใช่ไหม เท่าไหร่ ใครเสียเมื่อกี้เนี่ยลุงวันลบบอกผมมื้อเช้าเนี่ย สมาชิกชุมชน4อยู่ไหนไม่รู้ เห็นไหม เมื่อเรามอบผมว่ามันก็ได้เยอะขึ้นไปอีกผมว่าเมื่อมาหลายคนเนี่ยคือส่วนที่เราได้ใน เบื้องต้น นะครับไม่ใช่ว่าอยากให้ทุกคนได้อย่างนั้นนะ อยากให้อยู่ยานๆนานๆแม่นี่คือส่วนหนึ่งเราได้ช่วยเหลือกันโดยที่เราทุกคนช่วยเหลือกันแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะฝากไว้อยากให้โยมแม่ทั้งหลายเนี่ย ชวนสมาชิกมา ชวนสมาชิกมาเรามาแล้วเราได้มีเพื่อนมีอะไรต่อไปมันไม่แน่ วันก่อน ผมคุยกับอาจารย์ปานชัย อาจารย์ปานชัยดร.ปานชัยเนี่ยนะ เป็นด็อกเตอร์นะที่มาอยู่วัดเนี่ย วัดพระแก้วมีด็อกเตอร์มาอยู่นะ ท่านจบ จากเมืองนอกแล้วก็เรียนสอนหนังสืออยู่เมืองนอก กลับมาสอน จุฬา แล้วก็มาสอน หอการค้า เบื่อหน่ายกรุงเทพชอบบรรยากาศเพชรบูรณ์ ผมก็หลอกมาอีก หลอกมาอยู่วัด ทำไมหลอกมาอยู่วัด ก็คุณไม่มีอะไร โยมแม่เข้าใจไหมคุณจะต้องเช่าอยู่ทำไมตรงนั้น เช่าแล้วคุณไม่ได้สร้างประโยชน์นะ มาอยู่วัดพระแก้วได้สร้างประโยชน์ได้สร้างอะไร ที่แกทำอยู่ตอนนี้ก็คือ เขียนประวัติวัด ผมบอกเลยว่าในเพชรบูรณ์เรา เป็นวัดแรก ประวัติวัดทุกคนเขาเขียนเหมือนกันแต่ เรามีภาษาอังกฤษ ด้วย เห็นไหมครับเนี่ยศักยภาพของอาจารย์ปานชัยมีแล้วก็เอามา ช่วยกันทำงานเพื่อสังคมเพื่อวัดเรา นะแล้วก็โยมแม่อย่าไปสงสัยแท่นหินเนี่ย โอ้เกะกะเอามาทำไม โยมแม่เห็น เสาหลักเมืองแล้วไหม เห็นแล้วเข็นใช่ไหม ต่อไปไอ้ที่ชื่อที่อยู่ตรงเนี้ย อีก100 ปีไปเขาจะถามหาแม่ไหม เพราะอยู่ในนี้ เมื่อไหร่มันจะพังเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ย ป้าสุรินทร์มีชื่อหนึ่งแล้วลูกหลานตายไปแล้วไม่รู้กี่มากเฮ้ยนี่ นางสุรินทร์ มีรายชื่อเนี่ยจะอยู่ในศิลาเนี่ยประวัติบ้านเราทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยอย่างน้อยๆก็นายชูชาติจารุเดชาล่ะไม่รู้ว่าใครเหมือนกัน เมื่อถึงตอนนั้นน่ะเห็นไหมมันจะมีค่า เมื่อผ่านพวกเราไป นะแม่นะ ช่วยกันอนุรักษ์ไว้ทำไว้ทอบุเท่าเราเรียกคนมาทำกิจกรรมมีอะไรเรามาคุยกันเหมือนหมอยาบ้างใครบ้างเรามาคุยกันเพราะอยู่ที่นี่จุดประสงค์หลักของเรา ไม่ใช่ให้มาเรียนวิชาการแต่มาเรียนรู้มาคุยมาพูดมาจากันให้ มันคลายจากโรค ซึมเศร้า เพราะโรคซึมเศร้าต่อไปกลายเป็น โรคจิต ผมเห็นอยู่ เสดียง ผมเห็นอยู่เสดียง ด่าลูก ด่าหลาน บอกกูไม่ได้ด่า มึงเอาเป้ข้าวกูกินขี้ตะพึดตะพือ ผมถามว่าเป็นกรรมให้ลูกให้หลานดิแต่มาอย่างเงี้ยมันเปลี่ยนจากกรรมเปลี่ยนยังไง หนึ่งเรามาแล้วเรามีเพื่อนคุยไม่เหงา ผมถามว่าแกทำอะไรแกถึงเป็นอย่างนี้แต่ก่อนแกทำอะไร หนึ่งข้อแรกแกไม่ไปหาใครแกอยู่บ้าน อยู่กับเมียเมียตายไปเฮ้ยอยู่คนเดียวคิดมากเลย ใช่ไหมครับไม่ว่า โยมแม่ไม่ว่าโยมพ่อเมื่อคิดมากแล้วปุ๊บ ไม่รู้จะไปปรึกษากับใคร ไม่รู้ไปพูดกับใคร เมื่อตอนนั้นความคิดมันเปลี่ยน แต่นี่แหละเรามารักษาโรคเบื้องต้นโดยไม่ต้องไป กินยานะแม่นะเราทุกคนโดยรักษาโดยไม่ต้องไปกินยาแล้วบอกกันมาผมอยากให้ยืนยาวนานๆมีกิจกรรมต่อไป ถ้าวัดเราจะเดินขึ้น เราก็จะได้ มั่นคงขึ้นมีกิจกรรมเราสามารถของงบประมาณมาทำนู่นทำนี่ต่อไปมันไม่แน่คำว่าไม่แน่เมื่อตรงนี้เสร็จแล้วต่อไปอาจจะเคลียร์เราจะทำร้านจำไว้อย่างนะ ทอผู้เฒ่าเป็นชุดแรก ผมจะทำร้านทำอะไรอีกเรื่องหนึ่ง ถามว่าผมบอกไม่ได้นะเฮียเล็กว่าจะต้องขายอันนี้จะต้องทำนี้ผมบอกไม่ได้แล้วเรามารวมกันอาจแม่อุดม มาขายกับข้าวก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมแม่อุดม ขายกับข้าวก็ได้ ใครจะไปรู้
ดีดีจะได้มาขาย
เราขายอะไรก็ได้อยู่ตรงเนี้ย
ร่ำรวย
เมื่อเขามาแล้วเนี่ยที่หลอกเขามาเนี่ยแหละเนี่ยเป็นวิธีการที่หลอกเขามาถ้าไม่มีทอผู้เฒ่าอยู่ ไว้ต้อนรับไม่มีธนาคารขยะเขาจะมาไหม ไม่มีใครมา เนี่ยโยมแม่เป็นส่วนสำคัญที่ อย่ามองข้ามตัวเองนะครับก็ฝากไว้วันนี้แล้วก็ก่อนจากกันวัดเรากำลังทำบูรณะ ผมกำลังทำโรงครัวก็ขออนุโมทนากับทุกท่านทั้งเฮียเล็กด้วยจะช่วยกันคนเล็กคนน้อยนะครับช่วยกันตรงนั้น ต่อไปครัวเราก็จะมี ทำให้ดีขึ้นต่อไป แม่อุดมอาจจะไปทำครัวในตรงนี้ก็ได้มันมีครัวแล้วนะมันมีสมบูรณ์แล้วนะ ผมไปดูวัดผาซ่อนแก้วมาผมเป็นครัวเขา ก็เลยอยาก กิเลสมันเกิดอยากจะทำแบบเขา ก็ไม่มีตังค์แล้วก็ทำไปตามเรื่องนะครับ ก็วันนี้ก็พอสมควรพูดมานานพอสมควรก็ขออนุโมทนาบุญกับโยมแม่ ที่ได้ร่วม กันพัฒนา ทอผู้เฒ่าของเรา มาหลายปี ตั้งแต่ปี 57 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน นี่เข้าปีที่ 10 ไปแล้ว 11 ไปแล้ว นะครับแป๊บเดียว ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีครอบครัวที่อบอุ่นตลอดไป ขออนุโมทนาครับ
อาจารย์ครับ ไอ้ที่ว่าจะสลักชื่อนักเรียนทมทใส่นู่นนะ คนอื่นแค่เขียนเบาๆพอนะ ยีหวาดหนังเหนียวเขียนหนักๆหน่อยจะอยู่นานๆ อาจารย์โอเคเขียนชื่อยีหวาดหนักๆหน่อย
หลวงพ่อเดี๋ยวก็ ถวายข้าวไป
เอาสาธุผมก็จะไปซื้อปูนทำแล้วเนี่ยนะ เพราะว่าเอาเขียน
เอาเขียนหนักๆหน่อยครับจะได้อยู่นานๆครับ ครับครับก็เป็นข้อคิดจากพระคุณเจ้านะครับครับอันดับต่อไปก็ตามที่ท่านพระคุณเจ้านะครับได้พูดว่าจะก่อสร้างโรงครัวนะครับ ถ้ามีท่านใดที่จะร่วมบริจาคนะครับเดี๋ยวป๋ารบจะก็จะเดินรอบตามแถวนะครับ ครับแล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปทางนู้นกันครับ
เข้าห้องก่อนเถอะค่ะ
คุณเจ้าเขาว่าจะไปนู่นเลยนะป้า
เหรอ
ไป
เข้าห้องก่อนเถอะค่ะ
ถ้าสะดวกตรงนี้ก็ได้แล้วครับผม
เข้าห้องก่อนเข้าห้องก่อน มีเรื่องจะคุยเยอะ
เชิญเข้าห้องก่อนเชิญเข้าห้องก่อนครับ ครับเชิญเข้าห้องก่อนไปก่อน